เรามาต่อในพิกกี้ chapter ที่11ไปไหน
เจอคิดก่อนที่จะซื้อของนะไฟไปเสร็จไฟมันตาย
โอ้ยเนี่ย
ล้านสาม ซื้อดีกว่า
โต้มึงอยากเจอนะ อยู่ปกติอ่ะ ฮัลโหล
อ่ะเดี๋ยวอยู่ไอ้โต้มีเซิร์ฟไหนอ่ะ
โลก
เข้าไม่ได้ ไฟไม่มา
แล้ว
เซิร์ฟจะเต็ม
เดี๋ยวกูโซโล่เองก็ได้ว่าเดี๋ยวว่า
ก็มันการงานอ่ะการงานก็เบื่อ
แต่มันเน็ตโปไอ้สัส
สามชั่วโมงแล้ว เฮียน่าเบื่อตายห่า
3 ชั่วโมง
กูเห็นเขาเปิดคอมมาเฮีย ก็มองไปก็
แต่ของกูดีอย่างไงดียังไงนะวะจำได้ปะ
ดียังไง
ดีต้องคอมแม่ต้องโปรเจคเตอร์ไม่ติดไงครูนั่งเล่น
อย่าเข้ามา
ไม่ต้องเรียน
เล่นโทรศัพท์กัน
กูนั่งเล่นโทรศัพท์กันรอ
โอ้ยแคบโอ้ยพิกซี่ไอพิกซี่แม่งผลักกูลงเสา
โต้ชื่อมึงนี่เหรอ ชื่อมึงสีฟ้าเหรอ
โอ้แม่งโอ้เจ๊ฟ้าหายคนดีมากเลยว่ะ
ชื่อมึงสีแดงครับ
อะไรเนี่ยโอ้
รีเบิร์ตเวลเลเวลหนึ่งใหม่ กูรีเบิร์ตไปสองรอบแล้ว ยังไม่รีเพิ่งมาเริ่มมา
หมูตื่นแล้วหมูตื่นแล้ว
รอบแล้ว เยอะกว่าเยอะโตเยอะเลย คือใส่ของ ไม่ไป ดูไหมล่ะจะดูไหม เน้นเน้นมีทุกตัว เป็นระดับเขียวฟ้า
แล้วนี่คือเกมอะไร
เกมนี่แหละ
โอ้
ระดับแรงไง
วัด
มาดูกันเวลร้อยหรอว่าไปร้อย
กินคี โอเคเฮ้ย พิกกี้อยู่ไหนวะ
ห้องวะ
ได้แล้วกูมี
โอเคชัดเจนพิกกี้แล้ว
แต่ถ้าอยากไปกินข้าวอยู่
ฮะดีนะ
เปิดคอมเล่น
กุญแจม่วง แล้วมีเหรอวะ
ของเรา
เฮ้ยแครอท
ต่อไหนอ่ะต่อ
แครอท
ของ
ต่างคนต่างติดเสา
ไอ้แต่มันเล่นเป็นมันจำไม่ได้
โอ้ยมันเร็วเข้าไอ้ห่าคนนี้จัดการมัน ไป
แป้นแหละ
โอ้ชิต
แป้นโน้ตบุ๊กหรือว่าแป้นเชื่อม
โฮลี่ชิตพีพี
ก็เล่นอยู่ ที่อะไรกันไม่รู้ แป้นเชื่อม บางทีก็ต้องซื้อแป้นไร้สาย ใช้กับมือถือได้แป้นไร้สาย เชื่อม ข้อดีคือพกไป
น้องให้คนได้
ข้อเสียคือไม่
ควาย
ส่วนใหญ่มันจะมีแป้นเกมมาอยู่80เอ้ย
ซึ่งสับได้ทำได้ยากเยี่ย
แป้น 40 บาทเรามันถึงแป้นขายกว่า
ตื่นตื่น
ตามไปดิ
ของเงินใคร
ส่วน โน้ตบุ๊กแพงสุดถ้าจำไม่ผิด
มี เงินแต่
ว้าว
ของเล่นเกมนี่ประมาณ4-5 บาทจำไม่ผิด
ต้องการ
มันตั้ง 4 อ่ะ
เมจิเกนเลยใช้เงินเนี่ย
เก็บก่อนจะซื้อไหม
ไปไปไปเอ้ยอันนี้มีของวะ
ผู้เล่น ผู้เล่น Roblox ลื่น
โง่
ไม่มี
แต่มันต้องทะนุถนอม
เอ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยสังเกต
แล้วมันก็
ว้าว
มันนั่งแล้วมัน
เย็ดแค่แม่งก็แฟนตาเตะอีละครหนึ่งเขา
10 ปีของเราแม่ที่
ลงหลับไหล
ซื้อไปเล่นเกม
ว้าวได้อะไรวะ
ของตัวเองแล้วมันต้องกิน
ไม่มีใครสนกูเลย ไม่มีใครสนกูเลย
เกมกี่เดือนไอ้
เฮ้ย
นาน
ไอ้หลาน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จิ้มเดินลงมาได้นะบางทีมันบักลงมาได้
จริงดิ
เออเมื่อกี้กูเจอ
มันแพงเพราะวันเออพวกแฟนมันเรื่องแข็งเรื่องแม่งเรื่อง
แนวแบบเปล่าเป้ามา
เฮ้ยเที่ยวเว้ยเข้ามาซื้อเสร็จ
ป้านะป้า
สองล้านหาซื้อไว้ตั้งไกลเลย
ป้านะ
เพิ่มไหม บอกแค่แจะตั้ง
หลายอย่าง
เออเวลาเราซื้อแล้วเสร็จ
ไว้ตังค์เลยวะ
พวก ที่เราคนบริการเขาจะอะไรไอ้ที่มัน
เขาจะถามว่า
ถามทุกอย่าง
อ้าวต้องการอะไรนะอันนี้
ฟังแม่งค่ะ
ให้เวลาเขาซื้อคอมซื้ออะไรเขาจะแนะนำสิ่งที่ดีๆให้แบบ
ดีแม่งเลยเดินแม่งที
ว้าว
อะไรของมึงเนี่ย
สวยพี่สวย
เนี่ยอะไรของมึง
โดนเลิกกับแฟนอ่ะ
ว้าว
ว้าว
ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โหรถถัง
ว้าวสุดยอดไปเลยผมไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลยอ่ะ
เอือ
ฮะให้
อ้าว
ป้าแจอยู่นะนี่ไงวะ
แล้วมันไปอยู่นั่นได้ทำไม
เออว่ะ
ว้าวทำไม
เป็นไปได้ยังไง
อะไร
เออว่ะ ความเป็นไปได้ก็จะน้อยมาก
ในเซิร์ฟยังมีอยู่
เออร้อยโทรศัพท์
เกมเริ่มบักเกมแล้วนะ
ตัวกูหิว
วิ่งเอาวิ่ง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 
บอกให้มึงเดินมา
วิ่งไป
ก็เดินมาดิ
เงียบ
เออนี่เห็นที่แป้งนั่น
เดินมานี่
แป๊บยังไม่ได้ยิน
มานี่
กูจุกก่อนขอจุกก่อน
กูว่าแม่งกูจะโดนฆ่าตาย
เออกระโตที่แป้งเขาออกโรงพยาบาล
เออตอนนี้ไปอัด
ไอ้เชี่ย
แป้งเข้าโรงพยาบาลไม่สบาย ไม่รู้ดิเข้ามานานแล้ว พักอยู่
ดูหมอแต่เราจะเปิดแล้ว
จริง
ยัง
เฮ้ยแม่งเกือบโดนโซเจอร์ตก
ตอนนี้ยัง
คนเทสอยู่
ที่แกล้งเช็ดอยู่
พวกเทสอยู่โอ้เข้าแล้วเข้าแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยแม่งตอนนี้ก็เลยวะ
เขาเล่นกันเต็มเลยนะพูดเลยอ่ะ
วิ่ง
เละไปจริง
จริงว่าฮัลโหล
เอ
ฮัลโหล
อ
เขาเล่นเป็นพันเลย
คุณเฮ้ยประเทศอะไรทองน้ำมันน้ำมัน
ตั้งตะวี
ชืบ
ชื่ออาจารย์ครับ
กูจะไม่ซื้อมันดังกูซื้อมีภาพ
go go go
go go ไปโฟมี
แล้วมึงจะ
อุ้ยโอ้
เสียวตูด
เสียวตูซะเหลือเกิน
นี่คือนักกีฬาเสียวตูด
เยี่ยม
เอาเล่นได้หรอ
แม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะผ่านแล้วผ่านมาไม่ทันแล้วแหละไป
เอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวตูดเดี๋ยวตูด
เปล่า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 
อ้าวป่าดับไอ้ใหญ่
ตอนนี้โอ้ย
อุ้ยโรเจอร์มาอีก
มีสเตนแล้วนี่หว่าไอ้ห่า
อย่าตามกูมา
เรื่องอะไรไปสำหรับคนหล่อนี่
นี่คือโปรโรเจอร์นี่เอง
นี่กูพูดจริงว่าคนหล่อจริง มันพูดอะไร ไอ้คิดเหรอ ต้องการอะไรดีๆเรื่องมากว่ะเขียนว่าโน ไอยูเซลเดี๋ยวไอ
เอ้ยกระสุนรถถัง
ไม่กินข้าวอ่ะ หากล่องข้าวไม่เจอเลยต้องสายโต้อ่ะเอาข้าวมานะหากล่องข้าวไม่เจอ หยิบไปสิ
อุ้ย
เนี่ยที่กูโดนเนี้ยแหละ
อุ้ยเกือบโดน วิ่ง ไอ้เหี้ยมึงเขากูปิงปั๊บเลยอะ โอเคเวลากำลังเหมือนเดิมแล้ว
กูมันยังพยายามกูกำลังพยายามเข้าอยู่ด้วย
อุ้ยรถถังยิง Get it now
คุณยายยิ้ม เฮ้ยแค่เราก่อนไหมแค่เราก่อน แค่เราก่อนเปล่า แค่เราก่อนไหมหรือจะให้กูเข้าไปเอาแครอท
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ว่าเอา
มันมาแล้ว
ออกมากว่า
มาโอเคป้ามันเตรียมตัวออกเลย
กินเอาเยี่ยมเช้าอ่ะ
เออดิ
แคสแคส
แคสอยู่แคสอยู่สวยคีย์การ์ดไปด้วยแถม
เข้าไม่ได้
เน็ตปิง
อ้าว
เน็ตปิงฮัลโหล
อ้าว
ไม่ต้องกินของแม่
เวลานี่คือแบบ
เวลาที่ค้างเลยเนี่ย
ใครหยุดเวลาวะ
ว้าว
ว้าวดู
เปล่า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 ปาดาปาดาปาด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 า
อ้าว
อ๋อป้านนี่เอง
โอเคผ่านแล้วเว้ย
สตอรี่สภาพแม่งคาดอีก
ผ่านแล้วเว้ย
แล้วมิสเตอร์พีอยู่ไหนอ่ะ รอกันเฮ้ยในบอกจอร์จเจอแค่ด่าน10ด่านเดียว ในบอกเจอด่าน10ด่านเดียว
<laughs> กูรอมึงอะ
ด่าน12ไม่เอาจอร์จ
เจอ
จอร์จนี่มันไม่ใช่เราได้ไหมไม่ได้
ได้ดิ
ได้
ของพวกมันคือแอปเปิ้ล
ฮะ
ของพวกมันคือแอปเปิ้ล
ใช่ด่าน12ไงด่าน12มาแน่ <laughs> มาช่วยตี
ไปด่าน 9ด่าน 9จอร์จอีปิก
เก้าไอ้ เออดิ
ด่านเก้าเดี๋ยวไปเล่นที่บ้านไง
อีเพโอ้ยเหี้ย คือตอนนี้จอร์จช่วยเราใช่ไหม
แตก
เออ
คือใครอยู่ที่นี่ใครจะอยู่ที่นี่
เออไงเราก็จอร์ดอะ
ไม่ใช่ในนี้ใครอยู่ที่นี่
คนนี้กับเตีย
ว้าว
เหี้ย
แต่พวกเขาเยอะก็ไม่สู้คนนี้กับซีซี่เนาะ จะไอ้สองไหนตาย
ไม่ ผมไม่ตายแล้วมันจะมาภาคสองได้ไงอ่ะเออ
ยังอยู่นะ
อ่ะเจ้าเป็นละครไทย